คุณว่าที่นี่มีกี่ความฝัน ฝันที่จะก้าวไปในโลกแห่ง AI ให้ไกลกว่าคนอื่น ฝันที่จะได้เห็นธุรกิจของตัวเองเติบโตอย่างมั่นคงในอนาคต ฝันที่จะได้โลดแล่นและใช้ชีวิตในเส้นทางที่เลือกเองได้ ฝันที่จะพัฒนา Soft Skill เพื่อได้มาซึ่งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย และฝันที่จะแข็งแรงมากพอบนโลกใบนี้ เพื่อคนรุ่นถัดไป เราเชื่อว่าทุกคนมีความฝันและยิ่งใหญ่เสมอบนเส้นทางของตัวเอง และเราเชื่อว่าที่นี่มีพื้นที่มากพอสำหรับความฝันของทุกคน HackaThailand 2023 เส้นทางความฝันไม่สิ้นสุด